สวัสดีครับ
แลบลิ้นใส่แลบลิ้นใส่แลบลิ้น
เขายังมีเวลามาคุยกับเรา
เฮ้ยเพื่อนบับเบิ้ลวิ่งแล้วเพื่อนบับเบิ้ลวิ่งแล้ว
ลาก่อนเพื่อน
<laughs> ไม
เพราะว่าเราจะได้พบกันอีก
่ เราคงได้พบกันอีก
มาติดเป็นหนึ่งตัว
พี่ดันพี่ดัน
ล็อกหนึ่ง ก็แตกก็แตก
ระเบิด
เฮ้ยชุบเองครับ สวย เยี่ยม
สวย MITH ว่ะ
อะไรล่ะอะไรล่ะ เฮ้ยโลโลสวยสวยสวยที่อะไร
ว้าว ไปดันขวาแตก
เชี่ยไม่ถึงไม่เป็นไรเอาเลยพี่เอาเลย โลแล้ว
Nice nice
พี่โค้ผมหน่อย
เห็นอยู่ สีหมดสีหมดดาวไปดิ
แล้วสวย
ไปได้แล้วไปเลย run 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 run
ได้แล้วได้
ไป145วัดสันอยู่หลังกล่อง อีกเหรอ วู้สวยทอย อ่าฮะไปก่อนเลย
เดี๋ยวจะวงต่อไปอ่ะ
110
ลองเรียนเนาะ
มายัดทอย
เจน ชี้ยิงโคตรคมเลย ยิงผมคนเดียวเลย
พี่น็อกพี่น็อกพี่น็อก
สวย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 เดี๋ยว
พี่ปั๊มพี่ปั๊มก่อนพี่ขอปั๊ม
มา
ไหวไหวผมไหวหมดแล้วพี่หมดแล้ว
สวย
ได้
ตาเท้าเพิ่งวิ่งไปข้างหน้าเลยนะ40
พอท่ออยู่ข้างหน้าเลย
วิ
เปิดประตูทิ้ง
น็อกหนึ่ง น็อกสอง
ไป ไปซ้ำไปซ้ำไปซ้ำไปคุมอยู่คุมอยู่ ผมมาหนึ่ง
มี มาหนึ่ง อีกตัวหนึ่งออกข้างหลังไปแล้วพี่
ออกเทนแตกออกเทนแตก
ซ้ายตัวเดียวซ้ายตัวเดียว
ซ้ายปีนขึ้นมาซ้ายปีนขึ้นมา
ผมเล่นให้
ไล่หน่อยไล่หน่อย
ไปหนีไปหนีไปหนีมันเจ็บ
เฟดแล้ว ยิงเชือกได้ยิงเชือกไได้ อันละดิ60พี่ปั๊มยา
โอ้ยจะน็อก
ทำไมยิงโดยที่หนึ่ง
พี่ปั๊มยาพี่ปั๊มพี่ปั๊ม
เจ็บเจ็บ110
ไปนี่ดีกว่ามา มา
โอเค
ดีๆนะ เดี๋ยวตาย ก็บินไป
เฮ้ยหนาว
โดดลงเองเฉย
ฮัลโหล เดินขึ้นสะพาน
ให้มันโดดมันโดดมันโดด เจ็บเจ็บเจ็บ
เฮ้ยจิ๋ผายกูโดน
เฮ้ยโอ้โห
โป๊ะโป๊ะโป๊ะ
โอ้ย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 
ไป
โอ้ ไม่ได้โดนโปรยิงอะสิโดนไกลๆหลอย
สามว่ะ
เฮ้ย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 โปรตามโปรตาม
สแกนพี่
อุ้ยจะหลงลงมากโอ้แฮกเนี่ย
เฮ้ย
ฮะ
ตัวนี้ลงมากไปแล้วลงมากไปแล้วลงมาก
ตัวไหนแฮก
ทำอยู่ตัวขวาขับไปเลย ขึ้นแล้ว
แฮกโล
สวยสวยสวย
ผ่านน็อกผ่านน็อกผ่านน็อก
มีหมอนะมันมีหมอ
เอาเทส101คมๆเลย
ขวาหมอหมอนี่หมด
หนึ่ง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 
ซ้าย
ใช่ครับ
ไม่จะต่อยเว้ยนับหมด
มาชักกระสุนมาชักกระสุน สวย
โอ้สวย
อ๋อจ้าเหรอ
เหี้ยวชับแตกไอ้เหี้ย
ไหนไหนสแกนไหน
พี่ลงกับทอยอย่าแย่งของทอย
เดี๋ยวไปลงรถอะไรไป
โดนไล่โดนไล่
เอา100ตัวหนึ่ง
โอ้ยระวังมันฟาดทอยปั๊ม
เอาเทนโลมาก เอาเทนน็อกเอาเทนน็อกเอาเทนน็อก น็อกอีกหนึ่งน็อก หมดหมดหมด
ไปย้ายเลยเยอะ เยอะไป
เฮ้ยอะไรเนี่ยครับนั่น
โอ้โดนยิงแล้วตาย
เอาระเบิดผี บัง damage ให้บังได้
ลบในบ้านเราหรือเปล่าอ๋อข้างบนบ้าน
ใช่ลงข้างบนลงข้างบนเหมือนโดนโปรยิง
มันน่ากลัว
เหี้ยอะไรวะเนี่ย หน้าเราก็มีแต่หน้าเราขึ้นมาละขึ้นบนมาละ
มันขึ้นแล้ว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 
gibby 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 อะไรอย่างงี้
สวัสดีครับ
แลบลิ้นใส่แลบลิ้นใส่แลบลิ้นใส่
เขายังมีเวลามาคุยกับเรา
<laughs> ชอบใจ
เพื่อนเขาจะตายหาย
พอ เรากด skill เนี่ยกดนะตรง
กดปุ๊บมองไม่เห็นมัน
เออใช่ เอาเนี่ย
เฮ้ย ใครยิงเพื่อนกูวะ
เฮ้ยช่วยเขาช่วยเขา อ้าวไปช่วยแล้ว พังแล้ว
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ยนี่มัน finish นี่ว่ะ
เฮ้ย gibby สวัสดีครับเพื่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ
ชี้มันดิ
โอ้
อย่ายิงมัน
แล้วจะยิง
โอเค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 ขอโทษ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 
หลังมาหลังแตกหลังแตก
เจ็บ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 
เฮ้ยกินไม่โดนยิงกินไม่โดนยิงกินไม่โดนยิง
ยิงโดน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 
ไม่ได้ไม่ได้ ใครทำเพื่อนกู
มาดิมาดิ
เฮ้ยมึง
มาดิตีกูตีสี่อะมาดิ
โคตรงงเลย
เฮ้ยนี่เพื่อนมันไปเนี่ยเพื่อนมันไปเนี่ย
กูจะพิมพ์ยังไงวะ
เฮ้ยเอ้ยมันยิงไม่ใช่แล้วแหละ
โอ้ยยิงอะไรวะ
เนี่ยเพื่อนโดมให้เราเนี่ย เขาน่าจะเหลือคนเดียวนะผมว่า
ใช่ใช่
เพราะตีเขาเล่นเล่นหลังคา
ใช่ใช่
วิ่งวิ่งวิ่งทางนู้นน่ะ
ซ้ายดีกว่าไปซ้ายดีกว่าซ้ายดีกว่า
เฮ้เฮ้คำนี้
มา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 
อะไรเฮ้ย เจ็บเจ็บเจ็บ101
ล็อกล็อก
เจ็บเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
เพื่อนซ้ำเพื่อนซ้ำเพื่อนซ้ำ
ปิดจำแพดปิดจำแพดได้ออกปิดจำแพดได้ออก
เฮ้ยโอ้โห
ไปแล้ว
ทีนี้ทันไหม ไปวงสองวงสอง ข้างหน้ามีคนไม่วิน
นั่นหนึ่งเออยังออกวงไม่ได้ ไม่มีไม่มี
ก็เอ็นดู
<laughs>
ก็เอ็นดู
อีกสักพักมีดราม่าครับอีกสักพักมีดราม่า
เฮ้ยเพื่อนบับเบิ้ลวิ่งแล้วเพื่อนบับเบิ้ลวิ่งแล้ว
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยอยู่ตรงนี้เลย เฟดนี่
วงทำไมอ่ะ
มันเฟดไปไหนอ่ะ
เป็ดมา
กูเจ้า โย่
พูดโดนระเบิด98
เฮ้ยกีบียันติวะ
ไอ้กิบบี้บังกู
125เลท125
เลดาว โอเทนดาว
ตายตายหมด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 
วู้ เย้อเวนเจอร์เว้ย มันต้องมีอเวนเจอร์
มันเหลือแค่ตีผมกับ gibby
เฮ้ย ต่อยมวยไป
เราให้เขาแชมป์ไหม
น่าสนใจนะ
เออให้เขาแชมป์ไป
เราเดินออกวง
เออไปเดินออกวงมา
ลาก่อนเพื่อน
<laughs> ไม
ผมว่าเราจะได้พบกันอีก
่ เราคงได้พบกันอีก
เออ
อ่ะฮะ
<laughs>
<laughs>
สวยสวยสวย
เกมนี้น่ารักจัง
น่ารักจัด
ขึ้นเลยขึ้นเลย น่าจะไปช่วยเพื่อน ข้าวของ
เข้า
โอ้โห
ยิงกันเถอะข้างบนอ่ะเขา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนนี้แหละขวานี่แหละ โอ้ย ไม่ได้ไม่ได้
อุ้ย เออ
เฮ้ยตีหลังตีหน้าสแกนมาตีหน้าสแกนมา
เรียบ
<laughs> เกือบลั่นแล้ว
ได้
ซี
ได้เลย
ไอ้กดมันไม่แบบจ้า โอ้ย
แล้วพี่เข้าโทรศัพท์เหรอ ใช่ใช่
เมื่อกี้พี่ซุปเปอร์กายหนีมันพี่ทอยเห็นปะ
ฮะ
เห็นแล้วเห็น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 
มีคนเห็นพี่เหมือนกันตอนเนี้ย
โอ้ยมาไปทำโอ้ยไม่ถึง
นึกว่ามันอยู่ข้างนอกอะไอ้สัตว์เอ้ย กำลังโดดยัดด้วย